สวัสดีครับช่อง YouTube เกษตรหมูพอเพียงสวัสดีพี่น้องช่อง YouTube เกษตรหมูพอเพียงมื้อนี้มาอัปเดต ลิ้นจี่ตอนนี้เมื่อวานนี่เมื่อวานวันที่ วันที่อะไรมี
หมู่บ้านเป็นยัง
ที่วันที่สี่ติ
เออวันที่ห้า
ที่ห้า
เออวันที่ห้า
มื้อวานที่สี่
ที่ที่สี่
สี่เมษาเพราะว่าซิม
เออ
เช็คเนื้อให้ เอฟ ซี เบิ่งเพราะว่า เอฟ ซี อยากรู้ว่าเนื้อดีบ่รสชาติเป็นจั่งใดมื้อนี้ก็เลยพาบุญมีศิลบัตรทีมงานเกษตรหมูพอเพียงมาเบิ่งหน่วยว่ามันขึ้นสีดีไป พร้อมสิเก็บขายไปนี่ครับว่าดกดีส่ำใดตอนนี้ก็เป็นได้มีบรรยายสู่พี่น้องเบิ่งกันนะ
ครับพี่น้องเห็นแล้วก็ หมากหมากหมากมันกำลังตึงเนาะ
ครับผม
อ่าสีสันกว่าปีกายเห็นบ่
ครับสีสันดี
หมากดกกว่าปีกายครับก็ ก็ก็เห็นแล้วก็อยากมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งว่ามันฮอดไสมันเป็นตากินส่ำใด
ไก่ไก่พ่อขายไป
เออไก่พอขายไปบ่นว่าเฮ็ดซุมื้อเด้หนึ่งคือเป็นการเชิงพาณิชย์เนาะครับเนาะ
ครับไปไปไปพาพี่น้องเบิ่งบัดนี้เอา
เออ
ถอดหมวกออกกันให้พี่น้องอยากเห็นหน้าน้ำผ้าผ้าไอ้พวกนี้เบิ่งกันไปนี่เพิ่นนี่
ไออันอันอันนี้ครับท่าน อ่าอันเยือนรถด็อกเตอร์ดอกผมด็อกเตอร์เนาะเอิ้นอาจารย์เนาะอาจารย์เกษตรครับผม อันเฮ็ดจักปีแล้วครับผมนี่
โอ้ก็หลายปีแล้วล่ะ
หลายปีแล้วที่เรียกซำนี้ก็เมื่อยเลยเนาะ
แม่น
ครับผมปาดโอ้
เรียนรู้หาประสบการณ์ตัวที่ได้น้อยมี
ครับผม เฮ็ดที่ได้ปานนี้ได้แล้วภูมิใจบ่ครับนี่
คนเฮา ภูมิใจ
ครับผมผมก็ดีใจนำเนาะครับผม
เฮาก็ได้เอาความรู้จากเฮาเฮ็ดมานะไอ้มี
ครับผมก็ดีใจนำ
เผยแพร่สู่ เอฟ ซี ว่าข้อผิดพลาดจังใดข้อดีจังใด
ข้อดีข้อเสีย
แม่นให้ เอฟ ซี ทุกคนให้ไปพิจารณาเอา
ให้ให้ต่อยอดเนาะ
ครับต่อยอดเอาทุกอย่างมันมันมีดีบ่มีบ่ดีฮะแม่นครับ
ครับต่อยอดเอาครับผมปรับปรุงปรับปรุงได้แม่นบ่ อ่าเป็นเชิงพาณิชย์บ่เนี่ย
แม่นให้เฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดหลายก็
ปา
เหลือกินก็ขาย
ครับ
เขาว่าปลูกไว้บริโภคแต่ว่าเหลือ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 จะกินแล้วเฮาก็
ครับ
เหลือจะบริโภคก็ขายพอได้เป็นต้นทุน
ปานปานนี้เป็นจักตูนครับนี่เสีย
ประมาณ ร้อยห้าสิบไอ้มี
ร้อยห้าสิบคนปาดเอาเอาผ้าผ้าผ้าชมชมผ้าชม
พา พานี่ครับนี่ครับพาเบิ่งหน่วยแม่หันเอาหน้าใกล้ๆกันนี่มี
อ่าอันนี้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 ทั่วนี่ปะอันนี้ทั่วนี่เด้
อันนี้ ตัวนี้ประมาณโลโลกว่า
แปรโลบ่
แปดโล
ปาด
โลกว่าแหละบ่แปดโล
นี่นี่ไหนๆทำนี่นะ
เพราะว่าตอนนี้น้ำหนักถ้าได้ขึ้นตอนนี้กำลังขึ้นนอก
ปาดครับผมครับผม
นี่นี่กองมาก่อนผิวถ้าได้เรียบไปมีนี่นี่
เออนอก นอกนอกมันนี่
มันได้ขึ้นนอกสองข้างมัน
นอกจังซี่ติพอ
ครับแม่นแม่นแม่น
ปาดโถ
ตอนนี้ผิวกำลังสิเรียบอีกประมาณอีกอาทิตย์กว่าๆสิพาย่างพาพาเป็นน้องย่างเบิ่ง
ครับผม ครับผม เชิญเชิญเชิญย่าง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 รอย่างรอมารอมา
นี่
รอแล้วครับ ปาดโถเดี๋ยวซ่อนเนาะพอเนาะ
แม่นนี่
เอ่อ เอฟ ซี เด้ออยากมาเที่ยวหรืออยากมาพอหรืออยากมามาเห็นด้วยตนเองก็เชิญเลยครับเนาะ
มัน กิ่งพันธุ์ก็มี
ไอ้กิ่งพันธุ์ก็มีขายก็เอ๊ะอันมาเฮาตอนที่กิ่งผมไปเช้าเนี่ยมั้งหั่นน่ะตอนที่กิ่งบ่
ตอนหลายหลายกิ่งจะมีกิ่งมีราคาหนึ่งร้อยสองร้อยห้าสิบราคาห้าร้อยพันห้าก็มีมี
หลาย ร้อย ราคาปัญหาก็มีครับก็ฝากพี่ฝากน้องฝาก
ครับแม่นเพราะว่า
เอฟ ซี ครับผมมีเจ้านี่เขาสั่งจองที่ได้บ่
ได้ครับสั่งจองโทรมาเลยครับ
โอ้ ก็เฮ็ดตัวก็ยังมีเวลาเฮ็ดให้อยู่แม่นบ่ครับผมเชิญเลยครับเนาะ
แม่นแม่น ครับนี่ครับตัวนี้กำลังกำลังคุณภาพกำลังดีมีหน่วยใหญ่
ปาดตัว ปาดงาม
คนนั้นใหญ่เลยโอ้สะอ่อน เทคนิคง่ายๆมีนะมี อันว่าสิบ่บอก เอฟ ซี ต้องบอกบ่ได้บ่บอกบ่ได้
เอาเอาบอกเพิ่นได้บอกเพิ่นบอกเพิ่นซะไป
ใส่ขี้ไก่แขก
ฮะ
ใส่ขี้ไก่
สีไก่แก่แบบใด
ใส่ขี้ไก่ในฟาร์มไก่ไก่เนื้อไหม
โอ้ฟาร์มไก่อยู่น้ำมันอ่าอยู่น้ำมันฟาร์มใหญ่ๆหรือว่าฟาร์มนั่นก็ไปขอซื้อน้ำเพิ่น
แม่นมาใส่
ในหลักบ่ขิงว่าบ่เกี่ยวกันบ่
ขี้งัวจะได้แต่ใบ
โอ้
ไปพาไปเบิ่งหม่องใส่ลูกไว้มายืนไปยืนเบิ่งหม่องใส่ลูกไว้ได้มีบัดนี้
มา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 พอมา ฮะ
หม่องใส่ลูกเป็นได
อันนี้มองทะลุมันสิ
อันพออยากรอก็มารอเห็นไว้มี
ครับผม อันนี้ก็ขอเฮ็ดก่อนหมู่เด้อครับผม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 ครับ
นี่ครับมองถ่ายรูปไปแล้วครับ
ครับเชิญเชิญ
location ดีพี่น้อง
ป๊าดตัวสุปีเป็นจังซี่บ่ครับเสี่ย
บ่มีปีนี้ล่ะอ้าย
นี่ปีนี้เป็นรูปเป็นเป็นรูปตึงตาเป็นรูปงากองเนาะ
แม่น แม่นงากองน้ำหนักดี
กากาดีใจน้ำครับ ผมดีใจน้ำโอ้ดีใจน้ำหลายครับผม
นี่ฟังท่านกันมีทั้งนี้ทั้งนี้โลแข้ง
อ่ะเอาครับ อันนั้นอันนี้อันนี้ตัวผมกันนะพอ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 
ว้าย
โอ้ตัวตัวไหนครับเด้อแล้วอันอันนี้มันเป็นพวนจังไหนนี่
อันนี้หนักนี่สองโลสู้นี่
สองโลนี่นะ
แม่นความสมบูรณ์สู้
ท่อนนี่นะ
แม่น
ปาดโอ้มันหมานเด้อหลาย
อัน อันหรือบอกราคาลูกค้า
เออราคาพี่ราคาราคา
ราคาจะนี่อยู่สวนก็ขายบ่แพงโลละเจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาท
แม่นเก็บสดๆได้เลยมี
พิกัดพิกัด
พิกัดก็อันสวนชื่อนี่อันนั้นเนาะ
บ้านใดก่อน
ในปักหมุดคือสวนธงชัย
ทุ่งชัยชอบเจ้ากลางอ๋อพิกัดเนาะ
ครับสวน ครับแม่นแม่น หรือหรือสวน บ้านสวนธงชัย
เออบ้านสวนบ้านสวน
บ้านสวนธงชัยหรือเดินมามาตั้งเฟซกันยัง YouTube ก็ได้
สาย เอฟ ซี เรือพี่น้องจากมาพ่อเรือว่าจากมาเที่ยวอยากอยากเห็นอยากเห็นใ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 นตัวจริง
อยากมามาเที่ยวอยากมาถ่ายรูป แม่น
เออมามาเชิญนะครับเชิญมาเลยเนาะ
แม่นกิ่งพันธุ์อยากมาเบิ่งกิ่งพันธุ์ก็ได้
กิ่งพันธุ์ก็มีพร้อมพร้อมที่สีตอนให้เนาะ
จะ แม่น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 ก็เอาบอกลืมบอกเบอร์โทรให้มี
อ่าเบอร์โทรเบอร์โทร
ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์สองเก้าเก้าเก้าสามแปดเกษตรหมูพอเพียง
สุดยอดสุดยอด
ครับนี่ครับนี่ก็ไปพาพาพาไปน้องเบิ่ง
สุดยอดสุดยอด เอามาพี่ไปพี่พอพอ
อันอันคนงานเขาจะมาตอนจริงนะครับ
อัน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 คนน้ำจะใส่นั่น
มาตอนจริงก็ไม่
โอ้รับเมารับเมา
<laughs> เรามา
รับเมาตอนจริง
นี่ครับพามาเบิ่งเรื่อยๆครับเบิ่งนี่ครับ
เอาไม่นั่งกันนี่มัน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 หลงมาสินี่
เอาเจ้าของสวน
โอ้ยของสวนนี่ละมันนี่
ตอนนี้พ่อบรรยากาศไปพาพี่น้องบรรยากาศ
ครับผมป้าถั่วมาตุงเนาะ
เบิ่งครับพี่น้องหน่วยหน่วยแตกก็มีครับว่าเป็นหยังแตก
อันหน่วยแตกมันเป็นหยังก็พอ
มันนอนเจาะน้อยหนึ่งมันบ่ได้ฉีดยา
โอ้ ก็ก็บ่เป็นไรหรอกเนาะ
แม่นไปพาพี่น้องส้มไปนี่ก็บรรยากาศไปเรื่อยร่มรื่นเขาว่าฝนที่ตกกับท่านได้ตก
แม่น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 มาตินั่นน่ะ
แม่นแม่นเบิดครับอันนี้ก็งาม
ป้าแต่อันนี้หน่วยแดงแบบนี้ได้กินได้ไปใช้ได้ไปนี่
บ่ตอนนี้มันกำลังขึ้นเขาเรียกว่าขึ้นสีมี
ขึ้นสีแต่ว่าท่านท่านจำได้ได้แม่นบ่อ๋อ
ครับถ้าชนะมันเจิงรออีกประมาณอีกสิบมื้อ
ถ้าถ้ารออย่างมันแดงแดงหมดเลยนี่
ครับแม่น
อ๋อแดง
อีกอาทิตย์หนึ่งถ้าเอา